อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะ มา ลองรักษาซอมบี้ เอ็น พี ซี ให้กลายเป็น เอ็น พี ซี เหมือนเดิมนะครับ วิธีทำก็มันก็เหมือนในคอมนะครับ เหมือนทุกอย่างนะ เราจะลองรู้วิธีการรักษาซอมบี้ เอ็น พี ซี กันนะ โอเค เลือกของหนึ่งครับของแรกครับ หนึ่งจุดจุดสอง นะครับมันมันก็ไม่เหมือนในคอมนะ ตีไปสักพักหนึ่งเลือดเหลือสิบหก อืมต้องใช้ไปตอนแรกครับ แอปเปิลทองครับ นี่ครับ ครับไป อันที่สอง ต้องใช้ว่าอะไรก่อน อืม ลองผสมกันนะ อันนี้จะแค่สามหลังแล้ว อืม โอเครอก่อนนะ อืม คงนานอ่ะ รักษาซอมบี้ทีใช้เวลานานเลย รอก่อนนะ เออ เสร็จแล้วนะ ทีนี้ก็ ครับลูกตาแมงมุมทำตาแมงมุมครับผม ตาแมงมุม ครับไป ตาแมงมุมครับ นี่เลย รอสักพักหนึ่ง ต่อไปอะไรกันนะ อ๋ออันนี้ เราก็ทำแบบนี้ทีนี้เราต้องทำแบบตา ต้องใส่กันพาวเดอร์ไป บลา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  ต้องการแบบตา ใครยัง ใครยังเลย เสร็จแล้ว ผมขั้นตอนครับ อาจจะนานหน่อย นี่พายาย ปลาใส่มันครับ ใส่มันหน่อยแอปเปิ้ล ทีนี้มันก็เริ่มบ้าครับ มันเป็นแล้วก็รอหน่อยครับ รอกัน รอต่อไปอีกไม่นานครับกว่ามันจะ กลายเป็นตัวเป็นธรรมดา อีกนานอีกนาน ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยว อีกนานครับ คุณไม่ต้องรอมันครับโคตรนานครับ กว่าคุณจะกว่ามันจะกลายเป็น เอ็น พี ซี โคตรนานครับไปรอมัน เดี๋ยวกงแป๊บนึง เลเวลพัน แล้วก็ อืมอยู่ไหนนะ E O L E อ๋อนี่อยู่นี่ โอเค อืม อืม เป็นช้า ออกดาบมาเลย มึงตายไปซะ งอ ไปยังวะ อีกนานเลย fuck you why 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 ตอนนี้ก็ดูสกินไปก่อนนะ ถือกล่องครับผมอืมสกิน ถือ อืม สองทุ่มละสองทุ่มละ อืมสองทุ่มครึ่ง ก็โทษนะครับที่เสียงแทรก พอดีคุยกับพ่ออยู่ อืม ผม รอต่อไปนะ นาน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 เฮ้ยมึงไป อืม ธนูอยู่ไหนเอ่ย เออขอโทษที่เสียงแทรกซ้อน
ก่อนดีกว่านะ ที่ต้องให้เวลาพนักงานเขาปรับตัวกันบ้าง ทำแบบนี้พนักงานหลายคนอาจจะไม่พอใจได้
ระวัง
ใครที่กล้าเสนอหน้าว่า
ยิงไม่เป็นไร
เดินตามพวกอดีตประธานและไอ้พวกไว้เสมอไป
เสร็จยังวะนี่ ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ อืม ยังไม่เสร็จเลย เนี่ยอย่านานดิ นี่คลิปนานลง YouTube ยิ่งนานเบื่อตรงเนี้ย อืม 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 ไม่โดน ได้ไหม ว้าว เย้ มันกลายเป็น เอ็น พี ซี เหมือนเดิมแล้ว โอเคครับขอจบเพียงแค่นี้ก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีครับ ก็สมมติโอเคนะขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย